เตียงผู้ป่วย BM004 แบรนด์ B-MED เตียงผู้ป่วย2ไกรมือหมุน พื้นเตียงแบ่งเป็น 4 ตอนเป็นพื้นแนวขวาง สามารถรองรับน้ำหนักผู้ป่วยได้ถึง 200 กิโลกรัม พื้นเตียงมีความแข็งแรงและทนทานอย่างดี ขนาดของเตียงความกว้าง 90 เซนติเมตร ความยาว 200 เซนติเมตร และสูง 50 เซนติเมตร ตัวเตียงสามารถปรับได้ 2 ระดับ ปรับพนักพิงได้ถึง 80 องศา และปรับงอเข่าได้ถึง 45 องศา ไกรมือหมุนทำจากเหล็กชุบโครเมียมอย่างดีมีความแข็งแรงทนทาน สามารถหมุนปรับระดับงอเข่าและพนักพิงได้ง่าย ราวกั้นเตียงเป็นวัสดุอลูมิเนียมสไลด์ ระบบล็อกจะเป็นมือบีบ สามารถปรับระดับได้ตามการใช้งาน สินค้าแบรนด์คนไทยที่ได้รับมาตรฐาน ISO 13485 ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับสากล และนี่ก็คือ BM004 ค่ะ